สวัสดีครับ วันนี้ข่าวฟุตบอลรายวันมีอะไรน่าสนใจบ้าง เราไปติดตามกัน และยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เรามาเริ่มที่ข่าวแรก เฮนเดอร์สัน สู้แย่งตำแหน่งมือหนึ่งผีแดง แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้จับดีน เฮนเดอร์สันเซ็นสัญญาฉบับใหม่เป็นที่เรียบร้อย เป็นเวลา ห้า ปี ทำให้จอมหนึกวัย ยี่สิบสาม ปี จะอยู่ในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดยาวจนถึงปี สองพันยี่สิบห้า และจะได้รับค่าเหนื่อยสูงถึง หนึ่งแสนสองหมื่น ปอนด์ หรือประมาณ สี่จุดหกแปด ล้านบาทต่อสัปดาห์ ตอนนี้แมนยูมีผู้รักษาประตูชั้นยอดถึง สาม คน แต่ผมจะเดินหน้าพัฒนาฝีมือในทุกๆวัน เพื่อที่จะลงเล่นให้กับสโมสรแห่งนี้ให้มากที่สุด เฮนเดอร์สันเปิดใจ สิงห์บลูทุ่ม หนึ่งจุดเก้า พันล้านคว้าซิเวล เชลซียังเดินหน้าช้อปปิ้งไม่หยุดล่าสุดเพิ่งคว้าตัวของเบน ซิเวล แบ็กซ้ายของทีมเลสเตอร์มาร่วมทีมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ด้วยค่าตัว ห้าสิบ ล้านปอนด์ หรือประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ล้านบาท โดยฟูลแบ็กวัย ยี่สิบสาม ปี เซ็นสัญญาเป็นเวลา ห้า ปี รับค่าเหนื่อย หนึ่งแสนเก้าหมื่น ปอนด์ หรือประมาณ เจ็ดจุดสี่ ล้านบาทต่อวีค และเป็นแข้งรายที่ สาม ที่เชลซีเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้ และอาจจะไม่หยุดเพียงเท่านี้ซะด้วย ปืนปัดข้อเสนอวูฟยื่น สิบห้า ล้านปอนด์ซื้อนาย อาร์เซนอลได้ปฏิเสธข้อเสนอของวูฟแฮมตันที่ยื่นข้อเสนอเข้ามา สิบห้า ล้านปอนด์เพื่อขอซื้อแอนลี่ แม็กเลนายกองกลางสารพัดประโยชน์เป็นที่เรียบร้อย สื่อดังเมืองผู้ดีรายงานว่าอาร์เซนอลได้ปฏิเสธข้อเสนอของวูฟ เพราะว่าอาร์เซนอลจะไม่พิจารณาขายแม็กเลนายจนกว่าจะมีสโมสรไหนยื่นข้อเสนอ ที่ ยี่สิบ ล้านปอนด์เข้ามา สำหรับแม็กเลนายวัย ยี่สิบสอง ปี ก้าวขึ้นมาจากศูนย์ฝึกเยาวชนของอาร์เซนอล โดยปัจจุบัน เขาเล่นให้กับปืนใหญ่ไปแล้วกว่า หนึ่งร้อย นัดรวมทุกรายการ แต่ยังไม่สามารถยึดตำแหน่งตัวจริงภายในทีมได้ และในซัมเมอร์นี้ อาร์เตต้ากุนซืออาร์เซนอล หวังจะขายแม็กเลนายออกไปเพื่อระดมทุนในการซื้อนักเตะใหม่มาเสริมทัพ ทอฟฟี่เต็งคว้า ฟลอเรนซี่ แบ็กโรม่า เอเวอร์ตันกลายเป็นตัวเต็งที่จะได้ตัว อเลสซานโด ฟลอเรนซี ฟูลแบ็กของโรม่ามาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ ฟลอเรนซีถูกปล่อยให้บาเลนเซียยืมตัวไปใช้งานเมื่อต้นเดือนมกราคมที่ผ่านมา อย่างไรก็ตามฟลอเรนซีต้องการมองหาความท้าทายใหม่ที่ได้ลงเล่นอย่างต่อเนื่อง และเอเวอร์ตันน่าจะเป็นทางเลือกที่มีความเป็นไปได้มากที่สุดสำหรับฟลอเรนซีวัย ยี่สิบเก้า ปี นอกจากจะเล่นแบ็คขวาแล้ว เขายังสามารถเล่นแบ็คซ้าย มิดฟิลด์ฝั่งซ้ายขวาหรือผู้เล่นตัวรุกได้อีกด้วย สำหรับข่าวฟุตบอลในวันนี้ก็มีเท่านี้นะครับ แล้วอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ